ข้างหลังใครอะสองคันมานี่ดิ
นะพี่เดี๋ยวไปครับ
ขึ้นมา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 
ข้างหลังขึ้นมาข้างหลังขึ้นมาข้างหลังขึ้นมา
มาแล้วมันมาแล้วเตรียมตัวนะ
ฝั่งเดียวกันฝั่งเดียวมาแล้วนะมาแล้วเขาเล่นแล้ว
นั่นแน่
อะไรอะเพิ่งเล่นก็เปิดปากเลยเหรออะไรควายพวกขยะไอ้เหี้ยพวกขยะ
มึงสิขยะ
ควายพวกขยะไอ้เหี้ยอะไรบ่นอะไรบ่นอะไรอะไรบ่นอะไร
มาไหวไหวไหว
ไหวอะไรมึงอย่าเออดิเพื่อนมึงยังไม่อยากเสนียดเสนียดมีแต่มึงกับคนเดียวแหละโง่ไอ้เหี้ยมึงเอออะไรหลุดมาจากไหนเนี่ยคอกไหนเนี่ยโง่เนี่ยเออเหี้ยขยะพวกขยะไอ้ควายมึงหลุดมาจากไหนอ่ะ เพื่อนล้มเพื่อนล้มเอ้ยคนมึงดูหน่อยดิแหกลูกตาดูหน่อยดิว่าคนไหนโง่
สายฟ้าล่วงสายฟ้าล่วงสายฟ้าล่วงข้างหลัง
ลงไปช่วยเพื่อน
เอ้ยมึงล่วงอะเห็นเปล่ามึงล่วงอะมึงอย่างโง่
เป็นเหี้ยอะไรเหม็นไอ้เหี้ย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 เหม็น
เหี้ยอะไรกระบือทำเหี้ยไปแต่พูดเหี้ยเหม็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเหม็นไอ้เหี้ยเหม็นหมดอะไรวะไอ้เหี้ยเหม็น
ล่วงมาดิโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหม็นหมดอะไร
ลงไปได้ลง ได้ลงเล่นดิ ตายเหี้ยตายอะไรมึงอย่าปัญญาอ่อนนี้ไม่เห็นใครตายเลยไอ้โง่นี่มัน
อะไรเหม็นมึงพร่ำอะไรวะไอ้เหม็นไอ้เหม็นพร่ำอะไร
แม่งเอ้ย
บ้าเลยมาดิเหี้ยทำทรงแอคพูดอย่างเดียวไม่แอคไรสัตว์น้ำยาเลี้ยงตายควายไอ้โง่เล่นเป็นไม่โง่
แอคอะไรเหี้ยเหม็นไอ้
ไอ้เหี้ยมันโนใช่ไหมลงเลยตายตายตาย
นี่ไงเหี้ยหมดแต่พูด หมดแต่พูดไอ้โง่พูดเยอะๆ
แม่งเอ้ย
พูดเยอะๆเดี๋ยวไม่ได้พูดแล้ว
ไงพูดเยอะๆนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวไม่ได้พูดแล้ว
พูดเยอะ
พูดเยอะๆหน่อยเหี้ยนี่ไงเหี้ยพูดแต่พูดเยอะพูดเยอะๆ
ไม่โง่ล้ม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 
ไม่เอากูไปชุบอ่ะ
ชุบไปชุบไปกืนแล้วไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
ยิงกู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 ยิง
ปืนเขาเยอะปืนเขาเยอะ
พี่เด่นพี่เด่นพี่เด่นข้างข้างข้างพี่เด่น
ปืนเขาเยอะปืนเขาเยอะ
โง่เหี้ย
ไหวเลยอะไร
พูดเยอะๆ
ติดแต่ง
เหี้ย
เหี้ยไม่ได้ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรเหี้ยมึงจะบอกอะไร
ทำเหี้ยอะไรแล้วมึงทำเหี้ยปากเอามามึงก่อน
แอคเคียอะไรสัตว์แอคเคียอะไร
ก็มาดิ
ก็มาดิแอคเคียอะไรสัตว์
เป็นเหี้ยอะไร ต้องเป็นเหี้ยอะไรต้องเป็นอะไรเป็นอะไร
ขึ้นรถไปกิน
เป็นอะไร
ไล่ลีเพื่อนไล่ลีเพื่อน
เหี้ยอะไรสัตว์ตายหมดแล้วอย่างโง่ไอ้พวกโง่
ว่ะไอ้เหี้ย
ขึ้นครับพี่
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้โง่ตื่นไอ้โง่ตื่น
เขามาฝั่งเราไม่ให้เขาชุบอุ้มเขามาฝั่งเราไม่ให้เขาชุบ
ใจเย็นใจ
เสียไม่ได้อุ้มเขามาฝั่งเราไม่ให้เขาชุบอุ้มเขามาฝั่งเราอุ้มมุมอ่ะตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
หายดีแป๊บหายดี
ใจเย็นเย็นฟังลุง ฟังลุงไหวไหวฟังลุงไหว
เพื่อนไปชุบ
ชุบชุบแล้วชุบพี่สอนรามแล้วชุบพี่สอนรามแล้ว
กระจอก
ใจเย็นไอ้เหี้ยควาย
ไม่ไม่ได้เก่งอะไรเลย
ไม่ได้เก่ง
ปาก
เลย
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
ฝั่งเราอุ้มเขามาฝั่งเราแล้ว
อุ้มเขามาฝั่งเรา
เขามาฝั่งเราให้หมดเลย
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยใหญ่เพื่อนล้ม
ไหวชิวนะไหวชิว
ใหญ่เพื่อน
ไหวชิวนะ
สวยอยู่สวยอยู่เฮ้ยเอานี่
ใจเย็นใจเย็น
เพื่อนมาชุบ
ขอร้องใจเย็นๆตั้งสติหน่อยตั้งสติหน่อยอย่าเพิ่งห่วงบัฟผมทางซ้ายหน่อยพวกเรา
โถมซ้ายโถมซ้ายลุงบอยโถมซ้าย
มึงร้องดีเหี้ยพวกไอ้เหี้ยเหม็นนะมึงร้องดีเหี้ย
GAGEENANG เราหนีไม่ยุบเพื่อน
เลื้อนเลื้อน
หนีอะไร
หนีอะไรมือสัตว์หนีอะไรมือควาย
เขาหนีอะไรจะหนีอะไร จะหนีอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ดันมาทางซ้ายหน่อยครับเสียไม่ได้ดันมาทางซ้าย
เสียไม่ซ้ายดันมาทางซ้ายดันทางซ้ายดันมาทางซ้ายดันมาซ้ายหน่อยดันมาซ้ายหน่อย
ผมโดนยิงกดอยู่นะ
เสียงไปไหนแล้วไอ้เชี่ยเหม็นน่ะมึงพูดดีเชี่ยเหม็นน่ะมึงพูดดีสัตว์
กระหล่ำกระหล่ำคุมศพ
ไม่มีเหี้ยอะไรพวกมึงอ่ะเสียงหายไง
กระหล่ำคุมศพเขาให้หน่อยกระหล่ำคุมศพเขาให้หน่อย
เสียหายไปไหนเชี่ยเหม็น
เหี้ยเสียงหายเหรอไอ้เหี้ย
นี่สภาพอยู่มานานเหรอวะไอ้เหี้ย
คนเลือนไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้เหี้ยคนโง่ไอ้เหี้ยอนิเมะเพื่อนไอ้เหี้ยอนิเมะเพื่อน
อย่ากระจอก
อนิเมะเพื่อนไอ้เหี้ยคนกระจอกอ่ะอนิเมะเพื่อนไอ้เหี้ยคนโง่ไอ้เหี้ย ไอ้อนิเมะเพื่อนคนโง่มึงเล่นเป็นปะเนี่ยตายให้กูก่อนเลยนะตายควาย
เฮ้ยปืนยิงบนรถหน่อยปืนยิงบนรถหน่อยปืนยิงบนรถหน่อย
ดันมา
ไม่มี เอ อี ดี
ไอ้เหี้ยจะตกที่ไหนไอ้เหี้ย
ไปเลยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
ไม่ต้องเอาเพื่อนเลย
เฮ้ยมันอุ้มมันอุ้ม
มันอุ้มมาเอามันดิเอามันดิ
เหี้ยมันเล่นอะไร
ขึ้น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 
สู้ไม่ได้ก็วิ่งหนีควายสู้ไม่ได้ก็วิ่งหนีไอ้เหี้ยมึงไม่เป็นที่อะไร
ยิงมันตกรถดิไอ้เหี้ยเนี่ยยิงมันตกรถดิไอ้เหี้ยเนี่ยยิงมันตกรถดิ
ชนอะไรอ่ะเหลืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยเหม็นยังเหลือเลยสัตว์เหี้ยเหม็นยังเหลือไอ้เหี้ย
ชุบโตชุบโตชุบ
ตายตาย
ฉุดแล้วพี่ฉุดแล้วฉุดแล้วโฟกัส
เฮ้ยเล่นก่อนเล่นมาเล่นมาเล่นมาเล่น
เหี้ยมันจะหมดแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปชุบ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 หน่อยชุบหน่อย
อะไรมึงมึงโง่ไปเนี่ยไอ้ควายจะแพ้อยู่ได้ยังไงเพื่อนชุบอีก
อะไรอะไรอะไรวิ่งหนีตั้งใจหน่อยตั้งใจเล่นหน่อย
วิ่งหนีควายมึงวิ่ง
แรงเบาใจเย็น
ไอ้เหี้ยมึกมึงก็ทำเหี้ยไม่ได้หรอกยืนยิงปืนโง่ๆอยู่บนรถนั่นแหละถูกไหม
เออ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 
โง่ไงควาย
ไอ้เหี้ยแอ๊กอยู่บนรถนั่นแหละไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะลงมาสู้วะมึง
หยิบเพื่อนมา
อยากกระตอกไอ้เหี้ยอยู่บนรถ
โง่ไงควาย
ยิงไม่ออก
ไงหมกไม้อะโง่ไง
ห
ยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมาจุ่มไปจุ่มเพื่อนเลยจุ่มเพื่อนเลย
ชุบไป
จุ่มเลยจุ่มเลยมึงจุ่มเลย
แม่งเอ้ย
มึงไอ้เหี้ยแม่งจะเท่ากูก่อนค่อยมาโม้ไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ยเสนียดไอ้สัตว์พวกมึงอ่ะสั่นลบเดรัจฉาน
ควายทำพงพูด reset ไปไป reset ไปไปโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนเล่นไปเล่นไปเล่นไป
กูชุบต่อให้เอาเลย
ทำทรงพูดเยอะไอ้เหี้ย
อะไรของมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โม้อยู่ได้ไอ้เหี้ย
เวงเวง
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเล่นไปเล่นไปเล่นไปยูขึ้นมายู
ปืนยิงปากมึงละ
มามาดิมามาดิมา
มาเอ้ยผมเล่นเอง
กูฆ่ามึงแน่
เงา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 
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่มาเซ็นรถก่อนฟังกูมาเซ็น
แม่งเอ้ย
ไม่มาเซ็นรถได้แล้ว
ตอนแรกมันยังกลืนได้แล้วอ่ะพวกเรามันแตกกันน่ะ
ไม่มาเซ็นรถก่อนมันออกได้
มันแตกกันเว้ยมันแตกลางกันน่ะพวกเราอ่ะ
ชุบเมย์อยู่ชุบเมย์อยู่
มาดิควายเนี่ยควายควายมากควายมาก
แม่งเอ้ย
ตรงนี้มันมีเพื่อน
อะไรหมดเหี้ยอะไรหมดอะไร
มึงไอ้เหี้ยฝีมือ
อะไรอะไรอะไรฆ่ามึงก็ฆ่ากูดิมึงก็ฆ่ากูดิไอ้เหี้ย มึงอะโง่ไอ้สัตว์
มึงมา
ไอ้
เสียงยาตายสัตว์เสียงยาตายไอ้เหี้ย
เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ควาย
เหี้ย
ควาย
จัดเลย
โง่ไอ้ควายเหลือสะพวกโง่
ใจเย็น
โง่หยุดปั๊บ
ใจเย็น
หยุดปั๊บห่อให้หมดเฮีย ห่อให้หมด
ไอสัตว์เวลาบัฟอ่ะยี่เด็กอัดบัฟ
เฮียกระจอกชิบหาย
แม่งเอ้ย
ควาย
อย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่อเอามา
เซ็ตรถก่อนตั้งรถก่อน
ไปแล้วนะหอม
ป้นมาดิป้นมาดิ
ดีจะบัฟปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เฮียอะไรวะ
เฮ้ยมีตัวหลุดอยู่มีตัวหลุดอยู่อันนี้ก่อน
ไม่คนเดียวพอเหี้ยกระจอก
เหี้ยแม่งแกงดีจะปากด้วยว่ะ
พูดไปอย่างเดียวมั้ง
ใครใครมีเอดีแบ่งปะ
เขาเจ็บเข้าเลยกูว่า
เอดีแบ่งอะไร
มีมีมี
มีพี่มีมี
กระเป๋าหกสิบกระเป๋าหกสิบ
จะควายไม่ได้เอาไป
จริง
กระเป๋าหกสิบ
เฮ้ยมึง
ตำรวจมานะตำรวจมาตำรวจมารีบทำทำอะไรรีบทำ
มึงมึงมึงอยู่ไหนวะไอ้มึงเอาตัวนี้ไปดิสามชิ้นมึง
พี่บ๊อบต่อเลยพี่บ๊อบต่อเลย
แม่งเอ้ย
ไปเรเบลก่อนนะเอามึงจะไปเลยเหรอ
ต้องออกแล้วต้องออกแล้วต้องออก
ไม่มันช้ากันเว้ย
ไอเชี่ยเรือนพวกนี้ออกไปดิไอเชี่ยเรือนไปดิ
พวกเราอ่ะช้ากันน่ะ
นั่นน่ะดิ
ห่วงแต่ไฟอ่ะ ไม่ชุบเพื่อนเลยอ่ะ โห
บ้าข้างหน้าป่ะเพราะเราลงแล้วนะ
หงุดหงิดชิบหาย